ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บังแจ็ค เปิดใจ หลังถูกออกหมายจับ รู้สึกขำ บังแจ็ค เปิดใจ หลังถูกออกหมายจับ จากกรณีที่ศาลอาญามีนบุรี อนุมัติหมายจับบังแจ็ค มือโพสต์ภาพกระติกในเฟซบุ๊กอ้างเป็นแตงโม ตำรวจไซเบอร์ เตือนผู้เอาโพสต์บังแจ็คมาเผยแพร่ต่อ อาจต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน เพราะเป็นการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ล่าสุดนายราชาไฮเดอร์ หรือบังแจ็คเปิดเผยว่า ตนเองทราบข่าวเรื่องหมายจับแล้ว ตนเองรู้สึกขำๆ ไม่ได้กลัวหรือกังวลอะไร เพราะที่สหรัฐการวิจารณ์เป็นไปได้อย่างอิสระ ตนไม่ได้ผิดอะไร การส่งตัวข้ามแดน บังแจ็คถึงกับขำลั่นออกมา ระบุว่าจะจับตนส่งตัวตนไปจับ 5 คนบนเรือก่อนไหม ตัวจริงยังไม่จับเลย จะมาจับอะไรตน ตนไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น หรือเตรียมตัวถูกจับแต่อย่างใด ตนอยากถามกลับไปที่ตำรวจไทยว่ากติกเป็นใคร มีอำนาจขนาดไหน ถึงต้องประสานตำรวจสากลมาจับตน คดีที่แจ้งตนเป็นคดีหมิ่นประมาท ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยแปลกๆ บังแจ็คบอกอีกว่า ตนอยากให้ตำรวจไทยไปจัดการกับคดีอื่นที่มันร้ายแรงกว่าตนจะดีกว่าไหม อย่ามาเสียเวลากับตนเลย ตำรวจออกตัวแรงไปหรือไม่ บ้านเมืองที่ตนเองอยู่ก็มีกฎหมาย แล้วอยากถามต่อว่าตำรวจบ้านตนจะส่งพลเมืองของบ้านตนไปถูกดำเนินคดีที่บ้านคนอื่น มันจะเป็นไปได้ไหม หากตำรวจไทยจะบินมาที่สหรัฐจะมาตอนไหน ตนเองจะไปต้อนรับถึงสนามบิน คดีของแตงโมยังหาคำตอบไม่ได้ตลอด 4 เดือน แต่คดีของตนกติกแจ้งความปุ๊บ หมายจับออกปั๊บเลย มันดูแปลกจริงๆ เหมือนตำรวจรับงานมา ตนเองเปรียบเทียบกับกัน หากตนเองไปแจ้งความคนไทย และให้ประสานตำรวจสากลไปจับคนไทย มาดำเนินคดีที่สหรัฐ ตำรวจบ้านตนคงถามว่าใหญ่มาจากไหน ถึงไปจับคนสัญชาติเขามาดำเนินคดีที่บ้านเรา อีกทั้งแค่คดีหมิ่นประมาท ส่วนตัวที่สหรัฐไม่มีกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ หรือกฎหมายที่ห้ามถ่ายภาพคนอื่น กฎหมายแบบนี้มีแต่ที่ไทยนั่นแหละ เพราะคงแปลกถ้าต้องโพสต์รูปแต่ภาพคอคน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ